พอแล้ว
ยังไม่ได้แตะเลย
ไม่เห็นครึ่งตัวมันจะได้ดูแปลก
อ่ะโอเค
ๆเห็นเต็มตัวมันตัวใหญ่
เออแบบ
อืมไม่ทันแล้วมั้ง
เจ ลืมกระทั่งข้าวตัวเองเหรอวะพี่เจน
ลูกค้าจะได้เห็นภาพลวงตา
อาร์มี่นะคะวันนี้เป็นอาร์มี่ อยากเป็นนี่ภริยา
แต่จริง
ภริยา
หนูพูดตรงๆอยู่ว่าพี่เจนอะยังไม่ได้กินข้าว แต่น่าจะกินมาแล้ว
จริงก็เลยว่าต้องจะไปกินแล้วแหละ
เออก็พูดกันอยู่
ผมกลับมารีวิวไม่ทัน
โอ้โหกินอะไรล่ะ
อ่ะเมื่อวานลูกค้าขอมานะคะคอตตอนวันนี้เปิดให้แล้ว
ถ้าเอาเลย
ตอนแรกว่าจะส่งลูกค้าหมดเลย ลูกค้า ยังตกลงราคากันไม่ได้
เปิดเลยค่ะ
ขายเองเสียเลย
ขายก่อน
ขายก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
อุ้ย เห็นก็ เอาเซตอะไรก่อนเซตเสือ
มาจ้ะแม่
อะไรก็ได้อะไรดีก็ไปใส่
มายังคะแม่
อะไรก็ได้
แล้วก็ไปใส่
มาแล้วก็
ค่าดีจัง
เช็คชื่อกันหน่อย
น่าจะมีพกมัน
เด็กหญิง
อุ้ย นี้เหรอ เด็กหญิงแพท มาไหมเด็กหญิงแพท ขอเสื้อคลุมใส่ก่อนแล้วกัน ไม่เสือแพทสองตัว
ไหน
เนี่ย จะไม่เห็นลายเสือจริงเหรอ ต้องไปบำรุงสายตาแล้วนะ
ไม่ใช่เห็นอะมัวใส่อุ้ย ป้ายยังอยู่เลย
โอ้โหสวยนะ ใครจะรับรีบรับเพราะว่ามันจะสุดมือ
เออ ไปดูกับฉันไหมล่ะ วันที่5เนี่ย
ดูทำดวง
แอมดง เราจะไปถึงขั้นนั้นเลยเหรอวะ
ทำไมอ่ะนี่ดำล้วนวันนี้ดำล้วนแขน
เอ้า
ดำล้วน
อุ้ยตัวนี้สวย
พี่ดู
ไหนอะเสือ
จ้าจ้า
จ้ะจ้ะเนาะพี่เมย์เนาะ
จ้าจ้า
โหแล้วมันจะเข้าไหมล่ะเกงทหารเสื้อลายเสือเนี่ย
เอาไปสีขาวไปสีขาวไปเสื้อ
ลายดี
<laughs> เกงสีขาวป้ายลายเสือเอ้ยเกงทหารป้ายลายเสือป้ายห้อยอยู่เลยคุณพี่
นี่เหรอเสื้อ
ต้นทุน15 บาทโคตรถูกเลย หูมันจะแมทไหมอะ
ดูเซตให้ฉันก่อน
หาดีวะเชื่อ
เดี๋ยวก่อน มุก
อะไรเอามา
แมทกันกี่โมง
ใส่สาย
ก็
แมทกี่โมง
ไม่ต้องแมทไงก็คือแบบ
แมทกี่โมงก่อน
เดินมาเอาไหมพี่
เดี๋ยวนี้เขาก็แต่งตัวกันแปลกๆ
อุ้ย ถอดก่อนแล้วกัน
ไอ้หมูก็เหรอแบบแปลกๆแบบไหนวะ
ไปมุกอะ
เธอไม่เห็นเหรอ
แปลก
ฉันมาแต่ละวันความแมทฉันไม่มี
ไม่เคยเธอไม่ต้องพ
สักวัน เอูอไม่เห็นฉันยังออกจากบ้านมาได้เลยเนาะ
ด ไม่ต้องพูดเพราะเธอไม่เคยแมท ก็ฉันไม่ใช่เธอ
ทุกคนเนาะ
หนู
ไม่มีใครรู้จักเราหรอก
ไม่กล้าออกจากบ้านได้ไง
เออ
ๆไม่ใช่
เอียบ
กางเกงแดงก็ได้
เอียบใหญ่
เออกางเกงสีแดงฉันจะออกจากบ้านมาได้
ๆสวยอะตัวเนี้ย
ดีนะไม่ใส่เสื้อเหลือง ตอนเย็นอาจจะใส่เสื้อ
อ้าว
อ๋อ
อื่น
แล้วทำไมไม่เอาสองตัวนั้นใส่ถุงให้เจ้ด้วยอ่ะ
นี่หรือเปล่าที่บอกว่า สามีบอกให้ใส่แมสอ่ะ
โชว์ไว้ไง
อ๋อโชว์
ลูกค้ามาเห็นก็จะแบบ
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยสวย
เอาตัวเดียวก็ได้พี่แม่นั่นน่ะ
สวยจังเลยอันนี้สวยมาก
สวยอ่ะ
ออกเลยก็ได้เย็นแล้ว
ใครรอเสื้อคอตตอนสาวอวบพี่แต่รอกันหลายคนนะ
อากาศอะเหรอ อากาศเหรอ น้องวัวครับ
สวย ไม่มีใครมาละ เดี๋ยวก็ปิดร้านแล้วเนี่ย
เออ
น้องวัวมาทำไมอะลูก
อันนี้อะไรเสื้อคลุม
แล้วน้องไปทำไมตรงนั้นน่ะ แปลกๆนะ
อันนี้นะโอ้โห
ไม่ยอม
อันนี้ก็แมทกี่โมง
ตั้งนานก็แพ้
ใครรอเสื้อคอตตอนสาวอวบพี่จ๋ามาแล้ว
พรุ่งนี้ปิดเสร็จแล้วไปดูพรุ่งนี้จะปิดเสร็จ
ของสวยต้องใจเย็นนะ
พรุ่งนี้ปิดเสร็จแล้ว
เนี่ยมีการหันเอียงหันไปหันมานะพี่นะ
อะไรเอาอะไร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 
เสื้อคลุมสวยมากพี่อย่ามองกางเกงนะมันจะแบบไม่แมทกันอ่ะวันนี้ เสื้อคลุมในกระสอบก็จะมีเสื้อคลุมนะพี่แต่สวยมากเลยค่ะ
มาดอกดอกพี่เจน
เนี่ยเห็นไหม
เอาแต่ชุดดอกมาก่อนลูกค้าชอบดอก
เขาคุมไงคะ
เออเสื้อคลุมเหรอนั่นน่ะ
เออมาพี่เจน
อ่ะเธอคลุมสีชมพู
อุ้ย เสื้อคลุมอีกแล้วคุณพี่ สวยไม่ไหวใครรับรีวิวได้คิวเดียว รีวิว มาใหม่มาหนึ่งล็อตรีวิวหนึ่งครั้งพอพี่ต้องรีวิวเยอะนะคะ ค่ะรอเยอะอุ๊ยสีแบบสวยมากอะค่ะอันนี้สีสดนะคะพี่ดูได้จากหนังหน้าหนู มีสิวมีโส
แต่เซตนี้ก็มีแขก
เอาเสือไปด้วยเลยก็ได้เพราะว่าสอง
สองตัว ปลาอยู่ไหนอะ
ไม่ไปไหนแล้ว
อืมได้ข่าวว่าเธอเป็นคนโชว์ป้ายนะ
อเม ไปหันพัดลมแล้วก็มาหยิบให้พี่
ไม่รู้ว่ามันได้ไหม
มาแล้วใครจะเอฟรีวิวเกียมตัวโรยจ้าคุณพี่มากันหรือยัง
อืม
มากันหรือยังคุณพี่เดี๋ยวรีวิวก่อนแล้วกันเนาะรีวิวทิ้งไว้นะคะเพราะบางทีมันไม่แจ้งเตือนไง พี่จ๋าใครที่รอบที่แล้วไม่ทันเสื้อคอตตอนสาวอวบป้ายมงกุฎนะคะรอบนี้จัดให้เลยลงสดสดร้อนร้อนใหม่ๆหอมกรุ่นจากตู้คอนเทนเนอร์ตัวแรกก็ลายดอกสวยๆเลยค่ะ ดูแขนจ้าคุณพี่ ปังไม่ไหวป้ายนี้เป็นป้ายที่ลูกค้าซื้อซ้ำเยอะมาก เสียงกอไก่ล้านตัวนะคะคุณพี่ต้นทุน15 บาทได้งานเกรด A ค่ะขายได้แทบทั้งลูกเลยคุณพี่หรือใครจะไปเปิดคัดแต่หัวผ้าขายก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ความสะดวกของพี่ๆนะคะรุ่นนี้ขออกสาวอวบนะ 40-50 บวกลบนะคะแนะนำอย่าลืมเอาไปซักเอาไปรีดใครไม่ชอบเชิ้ต ไม่แนะนำเพราะงานคอตตอนจะออกเชิ้ตทุกกระสอบค่ะพี่เชิ้ตปนแนวแฟชั่นนะคะอุ้ยแม่เสือสาวพราวเสน่ห์อุ้ยถ้ายิ่งรีดยิ่งสวยนะจ๊ะคุณพี่ไปคัดไปแยกทำราคากันนะ อ้าวพี่ด้ารับรีวิวขอบคุณค่ะปักหมุดพี่ดาด้าไว้ก่อน
ดา
พี่ด้ารอนานไง พี่ด้ารอนานแล้วพี่ด้าบอก เพื่อนที่พี่ด้าแนะนำไปอ่ะเขาทักกลับมาบอกว่าสวยมากๆพี่ดาด้าแนะนำมาขอบคุณมากๆนะคะ ลูกค้าเราจะเป็นอย่างนี้พี่ส่วนใหญ่อ่ะปากต่อปากนะคะ
โอ้โหทำไมไม่เอาไม้พี่อะแน่
อย่างอ่ะ
ทำซ่อนไว้ทำไม
อย่าง
หลายดอก
ลายดอก
แล้วเป็นกระดุมกระลาด้วยนะ
จะโชว์ให้มันเป็นเซตเซตไปอ่ะพี่จะได้ดูง่ายๆไงว่าเออลายมันรวมๆมาแล้วมันเป็นยังไง
เอาไปแขวนนั่นปะ เพราะว่าหนึ่งกระสอบมันจะมีทุกสีนะคะพี่ทุกลายแบบปนๆกันมานะ
หนูโชว์หมดนะพี่หนูไม่ได้โชว์แต่หัวนะแต่ว่าหนูขอโชว์หัวไปก่อนเพื่อเรียกน้ำย่อยนะคะ
อุ้ย
แล้วเดี๋ยวหางกับกลางเนี่ยจะโชว์ให้ครบแหละ
เรียกนะ
รอกันนิดนึง
โอ้โห มีอีกไหม ดอกอะ
นี่
อ่ะรอดอก อันนี้ดอกปะวะ
หนูไม่ได้โชว์แต่
เฮ้ยนี่ไงสีดำอะ
หนูไม่ได้โชว์แต่หัวแล้วจบเลยนะ
ฮาวาย อ๋อไม่ใช่
หนูโชว์ทั้งลูกแต่ว่าขอแบบ
ให้ดูหมดเพราะว่าพี่ๆจะได้เห็นเนาะว่าเปิดกระสอบหนึ่งเนี่ยมันออกประมาณไหนบ้างนะคะ
ใช่
ดอกไม้สีแดงอะ สีแดง
อันนี้เป็นอันนี้มันเป็นไอ้นี่แบบ ใช่ไหม เออ นี่ที่เป็นสวย
พี่ดา
มันเลือกเป็นแบบเก๋มากเลยอ่ะ
เก๋กูด
แฟนก็สอง
ไปก่อน
อุ้ยลูกค้ามาเยอะ คุณพี่เวลาแคร์เปิดอะแคร์ก็จะให้ดูนะคะว่าทางกระสอบออกประมาณไหนอันนี้ก็จะเป็นหัวผ้าที่แคร์ขึ้นให้ดูก่อนพี่ๆจะได้เห็นแบบชัดเจนนะว่าหนึ่งกระสอบออกประมาณไหนบ้างนะคะเพราะว่าในกระสอบจะมีทั้งหัวผ้าน้ำสองแล้วก็หางผ้าให้พี่ๆไปคัดแยกทำราคากันนะเนี่ยสวยๆเลยค่ะยิ่งรีดยิ่งสวยนะพี่เวลาออกจากกระสอบมันเป็นงานดิบๆมันจะยังไม่เห็นทรงนะคะแนะนำต้องซักต้องรีดค่ะพี่แล้วรุ่นนี้เป็นงานเกรด A พี่ๆขายได้แทบทั้งลูกละค่ะแต่แค่แบ่งแยกว่าตัวไหนอะหัวผ้าก็ทำราคาได้สูงหน่อยนะคะตัวไหนเป็นน้ำสองไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ราคาลดหลั่นกันลงมาค่ะคุณพี่แต่ว่ามันกำไรแน่นอนอยู่ที่ว่ากระสอบนึงเนี่ยจะกำไรเยอะหรือกำไรน้อยแค่นั้นเองค่ะคุณพี่แต่กำไรแน่นอนเป็นงานเกรด A สวยๆเลยเนี่ยป้ายห้อยเลยค่ะ ให้ลูกค้าดูได้ทั้งกระสอบเลยนะว่างานออกประมาณไหนบ้างแต่ตอนนี้แค่ขอโชว์หัวผ้าให้พี่ๆดูก่อนนะคะ แล้วก็มือใหม่นะคะสำหรับลูกค้ามือใหม่ที่ไม่เคยเปิดงานกระสอบมาก่อนเลยพี่ไม่เคยเล่นงานกระสอบเลยแค่จะขอแนะนำว่าพี่ๆเวลายกกระสอบไปเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงทุกกระสอบนะคะบางกระสอบเปิดมาสวยมากบางกระสอบเปิดมาสวยน้อยนะคะถ้าพี่ๆแบบทำใจแล้วก็รับความเสี่ยงตรงนี้ได้อะพี่จะเล่นงานกระสอบมือสองได้แต่บอกจริงๆกำไรดีนะคะใครที่คัดแยกงานเป็นหรือใครเลือกเกรดงานเป็นให้เหมาะกับเราอ่ะที่เราขายอ่ะพี่มันสามารถจับกำไรได้นะคะกระสอบหนึ่งเนี่ยก็จะแบ่งเป็นหัวผ้า น้ำสองหางผ้านะคะ หัวผ้าคือตัวที่สวยทรงสวยดีไซน์สวยผ้าใหม่สามารถจับราคาสูงๆได้เนี่ยเขาเรียกว่าหัวผ้า น้ำสองก็คือตัวที่แบบไม่ค่อยสวย ดีไซน์ธรรมดาก็ราคาลดหลั่นกันลงมานะคะ ส่วนหางผ้าก็คือตัวเปื้อนเสียซักซ่อมไม่ได้ ไม่สวยใช้ไม่ได้เลย อันเนี้ยเรียกว่าหางผ้า แค่แนะนำให้พี่ๆทิ้งไปเลย อย่าโฟกัสกับหางผ้า ให้โฟกัสหัวผ้าก่อน โฟกัสตัวที่เราเนี่ยทำราคาได้ทำให้เรามีกำไรนะคะ เพื่อที่เราจะได้เติบโตไปกับผ้ามือสองได้นานขึ้นพี่และรวย บอกจริงเลยว่ารวย ทุกคนขายผ้ามือสองบางคนส่งรถส่งบ้านส่งพ่อส่งแม่ เลี้ยงดูครอบครัวได้ก็เพราะผ้ามือสองนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ๆมือใหม่ทุกคนอย่าลืมศึกษาให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะคะ ได้อีกไหม เดี๋ยวจะขึ้นเซ็ตเชิ้ตให้ดู เพราะว่างานคอตตอนเนี่ยจะมีเชิ้ตทุกป้ายทุกกระสอบมีเชิ้ตนะคะ ใครที่บอกว่าคอตตอนไม่มีเชิ้ตอะไม่จริงพี่ อาจจะไม่รู้หรอกเขาอาจจะทำกระสอบเองหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าเป็นงานนำเข้าเนี่ยพี่จากประสบการณ์ที่ใครเปิดอะมีทุกกระสอบนะคะ เดี๋ยวรอน้องมุก ใส่ไม้แขวนก่อนเดี๋ยวจะไปขึ้นหัวผ้าให้ดูนะ
เวลาพี่เอาไปอ่ะพี่ก็ไปเรียงอ่ะพี่ สมมติพี่เอาไปขึ้นไม้แขวนพี่ก็เรียงที่มันแบบ สไตล์เดียวกันลวดลายคล้ายๆกันไว้ด้วยกัน มันจะได้เลือกง่ายๆเนาะ ใครเข้าร้านมาจะได้หยิบเลือกง่าย
เรียกว่าอะไรดึงดูดเหรอ
ๆแบบดูมองดูอุ้ยน่าซื้ออ่ะพี่ โอ้ยซื้อเรื่องออก ได้ป่ะคะเหลืองมีบ้าง เหลือง แพทอย่ามาบูลลี่เสื้อสีเหลือง
ทรงไม่สวย ใช่หมายถึงว่าผ้ามันเป็นผ้าแบบนี้ไงเป็นแบบผ้าแบบ ผ้าฝ้ายอ่ะรู้ใจว่า
เออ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 
แม่บ้านมูจิอ่ะ
พี่เดี๋ยวรอเซ็ตเชิ้ตหนูก่อนแป๊บหนึ่ง
ได้เหรอได้แล้วบอก ไม่ดีไม่โมเลยเนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว
ดูพี่เจนอันนี้คืออะไรอ่ะ เออใช่แบบนี้อลิสาพี่
อุ้ย ยิ้มดีมากเลย
อลิสาพี่ใช่เซฟผ้าแบบนี้ อุ้ยดูดิแม่บ้านโมจิมากเลยนะตัวเนี้ย
เนี่ย สวยพี่ ไม่ได้เลอะนะเนี่ย detail
ลายเป็นลายเขา
อุ้ยชอบผ้าแบบเนี้ย
อุ้ย
ไหนคะนี่เศรษฐี
มาค่ะ ในกระสอบก็จะมีงานเชิ้ตแบบที่แคร์บอกนะคะ ถ้าเป็นงานคอตตอนยังไงก็มีเชิ้ต แล้วตัวนี้เป็นเชิ้ตปักค่ะพี่ ปักออกแนววินเทจจับราคาได้นะคะ พนักงานออฟฟิศพี่วัยทำงานคือชอบนะ รุ่นนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ ใครขายไลฟ์สด ใครขายในห้าง ใครต้องการจับราคาสูงนิดนึง ใครจะแนะนำเป็นเกรด A นะคะ งานผ้าเขาจะค่อนข้างสะอาดพี่ แล้วยิ่งเราเอาไปคัดไปแยกนะ ลวดลายให้มันเป็นทางเดียวกัน พี่ๆจะขายง่ายด้วยนะคะ เนี่ยสวยๆเลยค่ะ นี่
เดี๋ยวเธอรอเบอร์กัน
อุ้ยหลุด หลุดจะเธอ
อันนี้เป็นปาดไหล่ไงเธอ
เที่ยวกัน
ปาดไหล่
เรียกเซตอะไรเนี่ยฮะ
เซ็ตมินิมอลมิ
พื้นเหรอ
นิใจสีแบบโทนมินิมอลไงเธอแบบแม่บ้านมูจิ สไตล์แม่บ้านแบบ มีสไตล์แม่บ้านมี
นี่ สไตล์แม่บ้านมูจิคุณพี่สีมินิมอลสีพื้นอย่างนี้นะ
เทส
ในกระสอบก็จะมีให้ไปคัดไปแยกทำราคานะคะ
เธอแม่บ้านมูจิ
ต้นทุนถูกๆ15 บาท พี่ๆขายยังไงก็กำไรค่ะ คัดแต่หัวผ้าขายยังกำไรเลยพี่ คัดขายตัวละ 8999 นะคะ หรือใครขายได้ตัวละหลักร้อยขึ้นไปก็ได้นะคะ นี่สวยๆเลย ยังไงก็จับราคาได้ ขายผ้ามือสองรวยทุกคนนะคะ พี่อยู่ที่ว่า จับราคาเป็นไหม คัดแยกงานเป็นไหม ยังไงก็รวยค่ะ ป้ายห้อยเนี่ยเป็นพี่ ไปแยกคัด
อยู่ตรงนี้
หนึ่งไง เอาไป
อยู่มันก็
มา มีตัวหนึ่งเซ็ตเมื่อกี้อะ
พี่แม่บ้านมูจิเหรอ
เนี่ยพี่จริงๆมันคัดได้เยอะแต่คือด้วยความที่หนูไม่ได้มีเวลาแบบคัดละเอียดขนาดนั้นหนูก็จะ ให้ดูแบบ ดิบๆสด
อะไรดิบ
ๆดิบๆแบบนี้เลย แบบใหม่ๆสดๆอ่ะ
เนี่ย พี่ดูดิน่ารักนะเทสดีจริงๆเออ
รักพี่ มีสักเซ็ต
ไหนเธอให้ฉันเอา
ฉลุอ่ะฉันให้ฉลุเธอไปแต่เธอเอาฉลุฉันหายไปเลย แล้วก็มันจะมีลายสก๊อตด้วยนะพี่
เนี่ยนะ หนึ่งตัวเนี่ยนะหนึ่งตัวถ้วน
เนี่ยพวกฉลุลูกไม้เนี่ยฉันเห็นอยู่บนตักเธอตั้งหลายตัวนะยายแพท
เออกำลัง ฉันเก็บไว้ไง
ก็คือ
สุดท้าย
เนี่ยเสื้อลายดอกก็ไปอยู่ข้างหลังไอ้แพทเนี่ยเห็นปะ
เก็บไว้
เฮ้ยแพทเนี่ยไปซ่อนไว้พี่ มันไม่ยอมเอามาให้หนูเนี่ย
พี่ยาเขารับแล้วแหละเขาก็เห็นอยู่แล้วว่าของมันสวย
ลายดงลายดอกเนี่ย เห็นไหมมันมีอีกแต่บางทีหนูยัง ไม่เห็นทั้งหมดกระสอบไง เนี่ยลายสก๊อตแบบเนี้ยพี่ เดี๋ยวหนูจะให้ดู
ใครเอามาผูกไว้ข้างล่างให้ฉัน
เนี่ย
โอ้มันจะมีใช่ DIY อยู่คนเดียวทั้งโกดัง
ไว้บนบน
ไม่มันเลื่อนลงหรือเปล่า
อ่ะอันนี้เป็นลายดอกปะ
แขวนนั่นไง
อ๋อแขวนกางเกงใช่ไหม
ไม่แขวนแล้วนี่ไงผ้าอย่างเงี้ยแขวนทรงอย่างเงี้ยเขาก็เลยรูดลงข้างล่างไง แขวนไม่ได้ไง
อ๋อ
ช่วยรีวิวหกเลย
Don't worry สั่งมาเพิ่มอีกหนึ่งอันละ
ไม่
เนี่ยพี่ลายสก๊อตอย่างเงี้ยก็มีนะ คือจริงๆต่างจังหวัดชอบมากเลยสก๊อตแบบนี้ถ้าใครขายที่ต่างจังหวัดอะพี่
ใช่
เนี่ย สก๊อตเสร็จ ลายสก๊อตอย่างเงี้ย
ใช่ ใช้ค่ะตรงนี้ก็เก๋มากเลย
อุ้ยเธอดูสิมินิมอลดิสวยมากเลยอ่ะ
อืม ไม่อันนี้มันยาวไปไหมเนี่ยตอนนี้
โอ้มันไม่มีเพื่อนอ่ะเธอ
ลายดอกเหมือนลาวก็มีอีก
ฉันเอามาแล้ว
มันมีเซตนี้มันมาจากไหน
ดอกส้ม
ตัวนี้น่ารักมากเลย
ไหนมีดอก
น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะฮะผ้ารีดเนาะ ซักรีดสวยๆเลยอ่ะโอ้โห อันนี้สีขาวนี่เลยค่ะ
มันน่ารักมากเวอร์
จะขโมยกลับบ้านปะเนี่ย
อันนี้ได้ป่ะมึง แบบ Y2K ได้ป่ะ
อืม
อันนี้ได้ป่ะ
อ่ะพี่ลองดู เนี่ยพวกฉลุลูกไม้มีนะคะ หนูพยายามให้ดูว่ามันมีหลายหลายหลายแบบพี่อย่างเงี้ยน่ารักมากเลย เนี่ย เป็นผ้าแบบ เลยอนมีฉลุตรงนี้นิดนึง ผ้าเลยอนนิ่มๆอันนี้เป็นฉลุค่ะ เนี่ยมีงานลูกไม้งานฉลุเนี่ยลูกค้าดู หนึ่งกระสอบก็จะออกหลากหลายนะคะ ร้อนแท้ร้อนว่า
ไม่พี่เย็นนะ
จ้าก็ต้องเย็นหรอจ้ะ
จ้า
ดูดิ
ได้แล้วจ้าได้แล้วจ้า
เต็มเต็ม
โอเคนะจ๊ะ
เอาปะล่ะ กดได้ยัง
โอเค
ได้แล้วแหละ
น่ารัก
ยกมาเลยแพท
ก็ต้องยกให้แหละยายนะเอาอันนี้เลย
เธอเสือมีสองตัวเหรอ
จ้า
อีกตัวหนึ่งอยู่นี่
อันนี้เสือโคร่ง
อันนี้ไม่ใช่เสืออันนี้แมว
แม
เนี่ยพี่มินิมอลนะสีอย่างเงี้ยเขาเรียกสีมินิมอล
ว แมว แมวใหญ่
เนี่ยอันเนี้ยคือเป็นปาดไหล่นะ
อุ้ยไม่ใช่ไม่สวย
น่ารักนะพี่อันนี้เห็นสีดำทั้งตัวมองไม่เห็นเลย
พี่เจหนูทำอะไรให้มึงปะเนี่ย
อะไรอ่ะ เทผ้าน้อง
โอ้ตัวนี้สีชมพูนมน่ารักค่ะ สีชมพูนม
รีบให้หน่อยใส่แทนตัวนั้นก็ได้ เอ้ยหรือเอามายัง
เนี่ยพี่เจดูดิแล้วพอเราคือนาง
เนี่ยลูกค้าดูดิน่ารักนะลายดอกนะเนี่ย
ก็รูปอย่างเงี้ย
ไม่เอา
ลายดอกนะ
ตัวนี้อยากได้
ของจริงสวยพี่แต่ว่าในกล้องมันจะดูสีซีดนิดนึง
ปล่อยมันรูดไป โคตรเจ็บ
แต่มันรูปตรงนี้
ระวังนะ
เลี้ยงให้มัน
เนี่ยลายดอกเหมือนกันตัวนี้จะเป็นสไตล์เสื้อคลุม
อืมสีแดงตัวนี้สวยมากเลยอะ
ยังไงดีวะ
แดงแบบ
แพทเธอใส่ยังไง
มันไม่ใช่เสื้อคลุมค่ะมันเป็นเหมือนมินิ
อ๋อมันเป็นเอาผูกข้างหน้า
ใช่
เป็นอย่างนี้เนี่ย เป็นอย่างเงี้ยสวยมากนะตัวเนี้ย สวยๆยังเหลืออีกเยอะเลยพี่แต่ว่าหนูไม่ได้ยังไม่ได้คัดแยก
นี่ลินินร้อยจริงๆด้วย มันอยู่ในโซนนั้นได้
เนี่ยเสื้อคลุมสีแดงเนี่ย เสื้อคลุม
ลินินร้อย
เฮ้ยงานสวยพี่
ผ้าลินินร้อยก็มีนะพี่นะต้องเอาไปลุ้นนะพวกผ้าลินิน มันเป็นงานคอตตอน
รีดอย่างเดียวจริงๆรุ่นเนี้ยเนาะ ทำอะไรเยอะเลย สีดำก็สวยเนี่ยพี่
นั่นเลย
เป็นไงอ่ะ
กินเยอะ จุกก็ดิ
ที่มันอยู่ด้วย
งานก็
เนี่ยสวยมาก เป็นดอก
ลินินร้อยค่ะ
ไหนลินินร้อย ตัวนี้เหรอ
ใช่ตรงนี้ต้องดู
ลินินร้อยจ้า วันนี้แต่งตัวแมนแมนก็เลยแบบไม่ค่อย แมทเลย <laughs> เป็นไรนะพี่เนาะทนทนเอาเนาะ ผ้ายังไม่ได้ซัก
อ๋อ คือชุดนี้คือชุด
หาในตู้เอาพี่
ชุดเสื้อผ้าหมด
เซอร์ ผ้าหมด
แต่จริงๆนะเว้ยมันจะมีจังหวะนี้หยิบอะไรได้ก็ใส่ไป
เชิ้ต
มีพัดลมติดตรงนี้ป่ะ มีพัดลมติดตรงนี้ป่ะ
ใครจะสั่งรีบสั่งนะพี่ป้ายมงกุฎอะคนรอเยอะ
มาไม่เยอะด้วย
มาไม่เยอะแล้วพี่รอเยอะอะ
เราไม่ได้อะไรแบบ
ผ้านี้นิ่ม
เอาหัวผ้าดูไอเชิ้ตนี้เนี่ยเชิ้ตก็สวย สีพงสีพื้นมีหมดเลยคุณพี่
เอาไปซักรีดทำดีๆอ่ะได้เยอะเลย
เนาะ พัดนะ เนี่ยตอนที่โชว์นี่ก็จะเป็นน้ำสองแล้ว ก็จะมีหัวแหละพี่เพราะว่าเรายัง
ยังเพราะว่าเรายังคัดไม่หมดเลยเนี่ย
แยกไม่เสร็จ
ใช่ปะ
อุ้ยสกอตสวย
ยังคัดไม่เสร็จเลย
ขึ้นเลยวะ ไม่ต้องอะ ไม่ต้องอะไรวะหรอกมันรั่ว
สกอตก็มีสกอตเนี่ยสวยเลยจับราคาได้ด้วยนี่สกอต
โอ้โหเอาเสื้อให้หมดเลย
ราคาเท่าไหร่ 3,500 คุณพี่มันเป็นเกรด A นะ
โอ้โหมันเยอะอย่างนี้วะ
ดูดิสีดำก็คือเป็นดำฉลุของจริงสวยมากค่ะ
มันเยอะ กองเลย เป็นเริ่มเลย
เยอะมาก
ช่วยกันโชว์ดิเธอกับฉันเนี่ยจะได้เสร็จเร็วๆ ให้น้องช่วยกันเรียง
จะได้รู้ว่ามันหมดตรงนี้ หันมาไม่เห็นอะไร
เยอะมากเฮ้ยอันนี้เอาไปไว้ตรงสีมินิมอลได้อันนี้คือลินินเหรอ เนี่ยโทนสีมินิมอลสวยๆเลยค่ะ พี่คอตตอนอ่ะคนรอเยอะจริงๆนะ ใครสั่งได้หรือใครกำลังรออ่ะคือถ้าเห็นไลฟ์อ่ะรีบสั่งเลยค่ะ เนี่ยมินิมอล
เนี่ยมินิมอล มินิมอล
เนี่ยมันจะมีราวมินิมอลอยู่เดี๋ยวไปขึ้น ราวมินิมอลให้ อ๋อเจมส์ถ่ายไม่แขวนเลย สองตัว
ไม่เห็นแล้วหันมาไม่เห็นแล้ว
อุ้ยตรงนี้คือปาก
ต้องหัวทางนั้นน่ะอยู่ตรงเนี้ย ไม่ใช่ว่าหมดแล้วนะพี่ไม่ใช่หัวหมดแค่ตรงนั้นแล้วคือหมดแล้วไม่ใช่นะ
<laughs>
ตรงเนี้ยยังไม่หมดนะ
ยังคัดไม่เสร็จอันนี้คืองานปักค่ะพี่สวยๆเลย
ยังคัดกันไม่เสร็จเลยเนี่ยโอ้โหเยอะจัง ยังมีอีกเยอะค่ะพี่ยังคัดไม่หมด
โอ้โหดูของพี่เจนดิ
โอ้ยดิ
มา
220ตัว
ไอ้ไอ้พวกท้อแท้แล้วพี่เจนอะไรวะ
นั่งไม่อยู่แล้วตอนนี้คือรู้สึกว่ามันเยอะ
ไอ้พวก
ต่อแต่เหรอ
พี่มันเยอะอ่ะจริง
ใครนะที่บอกให้เธอรีวิวตอนกลางวันอ่ะใช่ปะ
ๆลูกค้าบอกว่าเปิด two-piece ให้หน่อยโอ้โหพี่
ขิดเลยนะ
แค่คิดก็จะเป็นลมแล้ว two-piece 500-600 ชิ้นอ่ะ เนี่ย200ชิ้นยังแบบโอ้โห
เออ จริงเราต้องเปิดว่ายน้ำพรุ่งนี้แล้วกันพี่
ไม่ลูกค้าซื้อไปแล้วไงไม่ซื้อ
ไม่ใช่ว่ายน้ำไอ้วันพีชไงวันพีชม้าลายฉันอะ ฉันทำคลิปทำอะไรสวยๆให้ลูกค้าชมก่อน ฉันจะใส่โชว์ไง
ไม่ซื้อ
แล้วแบบให้ลูกค้าดูว่าใส่แล้วก็สวย
เจ๊ก็สั่งสระน้ำเลยทั้งนั้นอ่ะ
อืม
มุกเจ๊ก็สั่ง
ไม่แต่ตรงนู้นก็มีไง ลงเลยสิ
ลงไม่ได้แล้วปากขึ้นไรมุกใส่สก๊อตไปถังก่อน
ไม่ให้ยืมมานี่ก็ได้อ่างจักรซี่ถังอ่ะ
เนี่ยดูดิ
เออ
ลายดอกลายอะไรอย่างเงี้ยยังมีอยู่ในกองนี้อีกนะพี่ไปคัดเพิ่ม
จะแตกปะ
แต่
เติมได้
ถังตัดกันไม่ได้เลย
หรอ ถังไฟเบอร์
ก็เขาบอกว่ารถเหยียบก็ไม่แตกอะ
เออ
แต่รถถังกัดเข้าก็งงกัน นะเจน
เจ๋งก็คุณมา
เวลา
มันได้เวลาแล้วจริงๆแดดมันแดด
ปิดแอร์มันยัง
5:40 แล้วนะ
ปิดเลยอู้ยเปลืองแม่ว่าค่าไฟขึ้นเพราะว่ารถถังเนี่ยแหละ
เปิดเร็วขึ้นด้วย
ร้อนอ่ะเนาะ
ร้อนอ่ะ
ตัวมันชัก
แต่เห็นจริงๆหมาเป็น heat stroke แล้วสงสารนะ
เอาไม่อยู่เลยเรียกก็ไม่คืนแล้วนะ
ชักแบบ พันไอเล่อะ
เหรอ
เรียกก็ไม่คืนแล้ว
แล้วหมาใหญ่อู้สวยอ่ะ
โอ้ สู เนี่ยลายสก๊อตอย่างเงี้ยได้ราคานะจ๊ะบอกก่อน
ตรงนี้ใส่ถุงไปเลยไหม
เออ
ไป
พี่มันเยอะมากเลยอะตอนเนี้ย
เอาแต่หัวมาโชว์
หนูคิดว่าหนูรีวิวโชว์ไปเยอะแล้วทำไมมันยังเหลือเยอะ
สวยมินิมอล
ใช่
อยู่อะเฮ้ยตัดอีกกระสอบหนึ่งปะเนี่ย มันเยอะจัด
จนลูกค้านั่นแหละป้านั่นแหละที่ถามมาเวลาเรารีวิวแบบ
ตัดโอ้โหเนี่ยสกอต
สองกระสอบ
ลูกค้ายังบอกรีวิว2กระสอบเหรอไม่เยอะจัง
ใส่ไหมใส่ไหม
เห็นปะฉลุเนี่ยฉลุยังมีอยู่ในกองอยู่เลยพี่หนูยังโชว์ไม่หมดเลยนะ
กระสอบเลย
เอาละ จะเป็นลม โอ้เนี่ยเสื้อคลุม เนี่ยพี่ เสื้อคลุม ใส่2ตัวเลย
เอาไว้กับอันไหนอ่ะ
ก็มันมีฉลุอยู่พี่ สายเดี่ยวก็มีจ้ะ ปาดลายยังมีอีกปาดลายอย่างงี้นี่ก็เป็นหัวผ้าได้นะพี่ดูลาย แต่คือหนูยังโชว์ไม่หมด กีฬาขาสั้นเลยพี่ด้ากระสอบละประมาณ220ตัวบวกลบค่ะ เดี๋ยวหนูดูให้พี่ด้ากีฬาขาสั้นหนูก็ เดี๋ยวหนูดูก่อนว่าทันไหม
ไปไหมคะพี่ด้าพอยัง
พี่ด้าเอานะหนูจะไปคลิปต่อไปละหนู
พอแล้วนะ ไป
จะขิดละ มันเยอะหันมาทีไรก็ไม่หมดสักทีอะ ตัวนี้ก็ลายดอกสวยพี่ด้าเนี่ย
อ่ะ
ป้ายห้อยเลยใหม่ๆเลยสวัสดีค่ะพี่มดสวัสดีค่ะ
ไปดูหัวผ้าเลย
พี่มดของออกไปแล้วนะของ
เราไปดูกันเลย
สวยดี มินิมอลเหมือนกัน
ไปน้องมุกขออนุญาตนะคะ
ลองโชว์เลย
พี่ด้าบอกเก็บเลยเดี๋ยวพาไปดูหัวผ้าก่อน
น้อง มุกอะไรอะทำไม เหมือนยายจังเลยเมื่อกี้
อะมุก
ยายมาเปล่า
แม่มาเข้าสิงปะเนี่ย
แม่ ยายบอกได้ทุกตัว อ่ะทุกคน ใครอยากได้สั่งเลยนะ
แต่ดูรีดขึ้นมาสวยมากเลยอะ
เนี่ยเห็นปะ
ไอตัวเขียวดอกไม้เนี่ยคือมินิมอลมากอะ
รีดแล้วถึงจะสวย
เนี่ย คือหัวผ้ามันมีทุกกระสอบอยู่แล้วพี่บางกระสอบออกเยอะบางกระสอบออกน้อยนะคะ ใครสนใจต้องรีบสั่งป้ายมงกุฎคือลูกค้ารอกันเยอะมากพี่อันนี้เซ็ตมินิมอลค่ะคือสวยจริงสวยจึ้ง นี่ แม่เสือสาวนี่ไงพี่ โอ้ยฉลุดอกมินิมอลมีอีกใครสนใจรีบสั่งนะพี่นะดูดิ เซ็ตมินิมอลเซ็ตดอกเซ็ตฉลุ
อันนี้ สวย
ไปคัดไปแยกจับราคากันอีกทีนะจ๊ะเอามา
ฮาวายไม่เอาพี่
ใส่เลยแพท เชิ้ตฮาวาย อ่ะใครสนใจแคปหน้าจอได้เลยนะทุกคน